คุณผู้ฟังคะสำหรับในวันนี้นะคะ เราก็มีเรื่องราวดีๆที่เราได้นำมาฝากให้กับคุณผู้ฟังอีกเช่นเคยค่ะ ซึ่งเราก็จะต่อจากเมื่อสัปดาห์ที่แล้วที่เราได้พูดถึงคำอุปมาอุปไมยหรือว่าคำสุภาษิตสมัยพระพุทธเจ้านะคะ ได้นำมาปรับใช้ในปัจจุบันนั่นเองค่ะ ซึ่งผู้ที่จะมาร่วมพูดคุยกับเรานั้นก็คือพลตรีหลักแก้วอมโรสถตอนนี้ท่านอยู่ในสายกับเราแล้วค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
ครับสวัสดีครับคุณกันธิยาพรและท่านผู้ฟังที่เคารพครับ
ค่ะ
ก็เรื่องราวของ ธรรมบท แต่เราคัดเลือกเฉพาะเรื่องอุปมาอุปไมย ซึ่งก็เป็นเรื่องภาษาไม่ยุ่งยากมากนัก นำมาเสนอแล้วก็พิจารณากันเพราะว่าจริงๆแล้วเรื่องพวกนี้มันอยู่ในพระไตรปิฎก ถ้าเราปล่อยให้อยู่ตรงนั้นเราไม่ได้เอาออกมาใช้เหมือนกับกัญญาพรมีเครื่องครัวเครื่องเรือนอะไรดีๆแล้วก็เก็บไว้จนแก่เฒ่าแล้วก็ไม่ได้ใช้เลย เหมือนกันธรรมะของพระพุทธเจ้าอยู่ในหนังสืออยู่ในพระไตรปิฎกอยู่ในตำราถ้าเรานำออกมาใช้เป็นเรื่องเป็นราวก็จะดีเพราะว่าธรรมะพระพุทธเจ้าจริงๆแล้วสมัยพุทธกาล ก็ไม่มีการจดการจำอะนะใช้แต่จำอย่างเดียวท่องกันจนกระทั่งมีการสังคายนาครั้งที่หนึ่งที่สองที่สาม จนกระทั่งหลายร้อยปีมาจึงมีการบันทึกลง นะเอาวันนี้ก็เอามาฝากกันเรื่องแรก ก็เรื่องสำคัญนะนะทันสมัยซะด้วย พระพุทธองค์ทรงตรัสว่าร่างกายนี้เป็นอัฐินคร คืออะไรรู้ไหมอัฐินครเมืองกระดูกไง
ค่ะ
ฉาบไปด้วยเนื้อและโลหิต เป็นที่สถิตแห่งชรามรณะ ความเย่อหยิ่ง และความดูถูกบุญคุณกัน คือในวรรคแรกเนี่ย พระพุทธเจ้าใช้เปรียบเทียบว่าร่างกายเนี่ยเป็นที่รวมของกระดูกนะ แล้วก็ฉาบไปด้วยเนื้อและโลหิตกันนิยพรว่าจริงไหม
จริงค่ะ
เพราะนั้นเนี่ยร่างกายเราเห็นไหมสมมติคนตายเราไปรดน้ำศพจริงๆเขาก็ไม่มีอะไรแล้วเพียงแต่ห่อหุ้มร่างก็ด้วยเสื้อผ้าจริงๆก็ไม่มีอะไร นะนะข้างในก็มีกระดูกกระดูกก็สองร้อยกว่าชิ้นฉาบด้วยเนื้อและเลือดชัดเจนไหม พอมีเนื้อแปะแปะแปะมีกล้ามเนื้อมีเส้นเลือดมีเส้นเอ็นอะไรต่างๆเนี่ย
ชัดเจนค่ะ ค่ะ
ทำให้เราปวดเมื่อยอยู่ตลอดเวลาทุกวันนี้ ว่าร่างกายเนี่ยคืออัฐินครเห็นภาพเลยนะแล้วพระพุทธองค์ก็ตรัสต่อไปอีกว่าณที่แห่งนี้แหละไอ้อัฐินครนี่แหละมันเป็นที่สถิตแห่งความชรามรณะชราคือความแก่ มรณะก็คือความตาย ก็เป็นความจริงอีกชัดไหม
ชัดค่ะ
และเป็นที่สถิตของอะไรอีกชรามรณะความเย่อหยิ่งทำไมเย่อหยิ่งอ่า มันได้ยศถาบรรดาศักดิ์มันก็ต้องเย่อหยิ่งหน่อยมันได้ถูกหวยแล้วมันนี่มีเงินมีทองก็เย่อหยิ่งหน่อยแล้วขับรถคันงามๆแพงๆหน่อยก่อนอยู่ท้องไร่ท้องนากินลาบน้ำตกส้มตำได้เดี๋ยวนี้มาอยู่กรุงเทพมีเงินเดือนชื่อเสียงโด่งดังแล้วก็ต้อง กินอะไรที่มันแพงๆหน่อย ใช่ไหมเย่อหยิ่ง และความดูถูกบุญคุณกัน เห็นไหมเราจะเห็นว่าพระพุทธองค์ทรงเอาร่างกายเราเนี่ยมาเปรียบเทียบว่าเป็นเมืองกระดูก มีเนื้อมีเลือดมีอะไรต่างๆเหล่านี้ แล้วร่างกายเราเนี่ยเป็นที่สถิตแห่งความชรามรณะ คือเกิดมาก็ต้องแก่ แก่แล้วก็ต้องเจ็บแล้วก็ต้องตาย แล้วก็ความเย่อหยิ่งความดูถูกเหยียดหยาม ดูถูกบุญคุณไม่มีความกตัญญูอะไรเนี่ยเป็นที่รวมมิตรของคุณธรรมจริยธรรม อธรรมกุศลกรรมบทอกุศลกรรมบทก็อยู่ในร่างกายเราเนี่ยตอนนี้พอรู้ไหมว่าพระไตรปิฎกอะ แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์นะนะ จริงๆมันอยู่ที่ไหนรู้ไหมอยู่ในตัวเราไงใช่ไหมเอ้า
อยู่ยังไงคะอาจารย์
พระไตรปิฎกสอนอะไรล่ะสอนเรื่องตัวคนทั้งนั้นเลยจริงป่ะ
ค่ะ
สอนเรื่องศีลใครทำอ่ะ
เราทำเองค่ะ
ก็ตัวละสอนเรื่องสมาธิสอนเรื่องปัญญาสอนเรื่องศีลห้า สอนเรื่องอกุศลกรรมบทสิบสอนเรื่องความดีทั้งหลายเนี่ยตัวเราเนี่ยแหละเป็นตัวพระไตรปิฎกเลยพระพุทธเจ้าท่านก็เอาตัวเราเนี่ยเป็นตัวตั้งใช่ไหมว่าทำไมมนุษย์เนี่ยมันจึงเลวร้ายอย่างนี้ก็เพราะมนุษย์ไม่มีตัณหาไงใช่ไหมตัณหานี่เป็นจุดคบเพลิงแห่งความเร่าร้อนทั้งหลายในโลกนี้ใช่ไหมการที่พอ
ค่ะ
กลับไปดูอริยสัจสี่ ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคทุกข์ก็คือความทุกข์อะไร เป็นเป็นเป็นหนี้เขาก็เป็นทุกข์เป็นโรคก็เป็นทุกข์ไงสมุทัยสมุติฐานก็คือต้นเหตุเลยพระเจ้าบอกต้นเหตุตัวนี้ก็คือตัณหา วิ่งไล่ล่ากันไหมทั้งโลภทั้งโกรธทั้งหลงทั้งอยากได้อยากอะไรต่ออะไรอยากไปหมดเลยบางคนรวยแล้วก็ยังอยากคนจนนี่อยากมันเป็นเรื่องปกติแต่จนเนี่ยพอรวยแล้วก็ไม่ยอมหยุดอีกก็ไปอยากไปเรื่อยๆ สุดท้ายได้อะไรรู้ป่ะก็เนี่ยพอก็ได้นี่ไงชรามรณะไง พอสุดท้ายจบไหมจบ มัวหาเงินหาทองไม่ได้ทำบุญทำกุศลเลยก็ไม่มีเสบียงพระพุทธเจ้าบอกไม่มีเสบียงเลย หากินจริงแต่ว่ามันก็ต้องเก็บต้องแบ่งปันต้องทำบุญทำกุศล สิ่งต่างๆเหล่านี้มันถึงจะติดตัวเราไปสู่ภพภูมิต่อไปภพภูมินี้ถ้ารวยก็คือคนรวยนี่ก็ได้เปรียบไงใช่ไหมกัญญาพร เมื่อกัญญาพรจะเป็นไปช่วยที่โรงพยาบาลสักแห่งสักล้านหนึ่งเนี่ยกัญญาพรทำได้ไหมตอนเนี้ย
ถ้ามีตังค์อะทำได้ค่ะแต่ถ้าไม่มีเราทำไม่ได้ค่ะ
อ้าว ก็ใช่ไงก็ถามว่าตอนนี้เรามีไหมไม่มีใช่ไหม
ค่ะ
แล้วถามว่าคนที่เขามีมีเยอะแยะเลยเนี่ยเขาทำได้ไหมได้ แต่เขาทำไหมเราไม่รู้
เขา ค่ะ
เพราะนั้นเนี่ยเพราะว่าเงินทองยศถาบรรดาศักดิ์เนี่ยมันเหมือนลิเกละครเนี่ยมันชั่วคราวใช่ไหมเล่นกันไปเล่นกันมาพอขึ้นตะแลงแกงเขาเผาแล้วไม่ว่าจะเป็นวัดโสมวัดพระศรีมหาธาตุวัดธาตุทองเนี่ยพอเผาแล้วเขาเอาอะไรไปได้มั่งอ่ะกันเทียบอล
เอาอะไรไปไม่ได้ค่ะนอกจากบุญกับบาป
มีสองอย่างเห็นไหมเพราะฉะนั้นถ้าใครเล่นเป็นมันก็ชนะ ก็จะได้บุญเยอะถ้าใครเล่นไม่เป็นก็จะได้บาปเยอะ เพราะฉะนั้นทำบุญก็ทำทุกหายใจเข้าออกนึกถึงบุญกุศลสวดมนต์ไหว้พระนี่ก็ได้บุญแล้วไม่ต้องไปเสียตังค์ด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ร่างกายไปแล้ว ต่อไปอีกสักวรรคหนึ่งพระพุทธองค์ทรงตรัสว่า ราชรถอันวิจิตรงดงามยังเก่าได้ แม้ร่างกายของเราก็ไม่พ้นชราภาพ แต่ธรรมของสัตบุรุษหาแก่ไม่ สัตบุรุษทั้งหลายย่อมกล่าวสอนกันเช่นนี้แล โอ้โห อ่ะท่านเปรียบเทียบอุปมาอุปไมยตรงไหนรู้ไหมราชรถอันวิจิตรประการตายังเก่าได้ กัญญาพรซื้อโอ้โหบีเอ็มซื้อเบนซ์ซื้อโรลส์รอยมาคันหนึ่งไม่รู้ร้อยล้านพันล้านก็แล้วแต่ วันหนึ่งมันก็ต้องเก่าจริงไหมรถก็เหมือนคนเนี่ย คนเราเกิดมาเนี่ยตอนเป็นเด็กๆอ้อๆใครๆก็อยากจับแก้มอยากดึงนู่นดึงนี่พอเริ่มโตเป็นหนุ่มเป็นสาวคนก็อยากจีบอยากได้เป็นเมียเป็นผัวกันพออยู่กันสักสิบปียี่สิบปีเป็นไงไอ้รถเก่าๆคนก็เริ่มเป็นไงเหี่ยวลงเหี่ยวลงเบื่อหน่ายอะไรต่างๆเนี่ยเห็นไหม มันเป็นอนิจจังมันไม่มีความแน่นอนเนี่ยมันไม่เที่ยง ราชรถวิจิตรงดงามยังเก่าได้เดี๋ยวพระเจ้าตรัสไว้ แม้ร่างกายของเราก็ไม่พ้นชราภาพ สมมติผู้หญิงสวยนางงามนางงามจักรวาลอะไรก็แล้วแต่ก็มีชั่วขณะเท่านั้นเองไม่นานละห้าปีสิบปีหลังจากนั้นก็จะ ร่วงหล่นลงไปเหมือนใบไม้กันเนียพรเวลามาทำงานเห็นใบไม้ที่มันออกใหม่ๆสีอะไร
สีเขียวค่ะ
สีเขียวเขียวอ่อนแล้วก็ไปสีเขียวเข้ม พอหลังจากนั้นไม่กี่วันไม่กี่เดือนมันก็เป็นไงสีเหลือง
สีเหลืองค่ะ
หลังจากนั้นก็พร้อมจะหล่น หล่นไม่หล่นก็ต้องหล่นใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เพราะบางทีก็โดนลมพัดก็หล่นบางทีไม่โดนลมพัดก็หล่นก็เหมือนคนพอแก่แล้วเนี่ยตายไม่ตายก็พอกัน พอถึงเวลาจะตายเอาล้มลงก็ตายเลย แต่เด็กๆล้มยังไงก็ไม่เป็นไรเห็นไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยแม้ร่างกายเราก็ไม่พ้นชราภาพแต่ธรรมะของสัตบุรุษสัตบุรุษคือคนดีนักปราชญ์ ธรรมะของสัตบุรุษหาแก่ไม่ตรงนี้จะนี้พอลองนึกถึงธรรมะพระพุทธเจ้าแก่ไหมเนี่ยพระเจ้ามีอายุแค่แปดสิบปีตอนนั้นแล้วก็ดับขันธปรินิพพานไปแต่ธรรมะพระพุทธเจ้าอยู่มา
ไม่ค่ะ ค่ะ
สองพันหกร้อย ปีก็ไม่แก่
ค่ะ
ที่อาจารย์พูดอยู่นี่ก็ธรรมะของพระพุทธเจ้า แล้วก็อากาลิโกไง อากาลิโกแปลว่าไม่จำกัดกาล ทันสมัยอยู่เสมอ บางอย่างเราดูเพลง ดังมากเลยเพลงลูกทุ่งลูกกรุงหรือเพลงใครก็ได้แต่พอถึงเวลาหนึ่งมันไปไหม เงียบไหมไปละ เพลงหรือว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่เนี่ยที่โด่งดังดารานักร้องนักมวยนักบอลนักกีฬาอะไรก็แล้วแต่พอถึงเวลามันก็ไป เพราะฉะนั้นคำสอนของสัตบุรุษหาแก่ไม่ คือใช้ได้ตลอดกาล สัตบุรุษทั้งหลายย่อมกล่าวสอนกันเช่นนี้ปิดท้ายด้วยว่าคนดีๆทั้งหลาย เขาก็สอนกันอย่างนี้แหละว่าราชรถายังแก่ได้ร่างกายเราก็ไม่พ้นจะชรานะแต่ธรรมะของสัตบุรุษนี่หาแก่ไม่ เป็นไงกันทิยพรนี่แต่ละวรรคแต่ละวรรคเป็นวรรคทองเลยนะ ของพระพุทธเจ้าเนี่ยถ้าเราได้ข้อคิดจากเรื่องราวพวกนี้ก็ถือว่าเป็นประโยชน์เอาไปใช้ เพราะว่าจะไปรอใกล้ตายแล้วให้มาสวดให้มาเล่าให้ฟังแล้วบางทีสวดจะเป็นภาษาบาลีก็ฟังไม่รู้เรื่องอีก นี่เป็นภาษาบาลีที่เขาแปลมาเป็นภาษาไทยอาจารย์ก็มาแปลไทยเป็นไทยเข้าไปอีก นายกตัวอย่างให้ฟัง อีกเรื่องหนึ่งพระพุทธองค์ทรงตรัสว่า เมื่อยังอยู่ในวัยหนุ่มสาว ไม่ทำตัวให้ดีและไม่หาทรัพย์ไว้ พอถึงวัยแก่เฒ่า พวกเขาย่อมนั่งซบเซาเหมือนนกกระเรียนแก่ จับเจ้าอยู่ริมสระ ที่ไร้ปลา โอ้โหชัดไหมกันเรียบร้อย
ชัดค่ะ
อยู่ในหนุ่มสาวนี่เป็นไงเที่ยวขับรถเล่นเที่ยวผับเที่ยวบาร์ไปนู่นมานี่พิชิตตะวันออกตะวันตกนะในนี้เขาบอกว่าไม่ทำตัวให้ดีและไม่หาทรัพย์ไว้ เห็นไหมขนาดพระพุทธเจ้าท่านสุดยอดไปแล้วท่านจะบอกให้หาทรัพย์ไว้ เพราะว่าไม่มีทรัพย์เป็นไงอย่างกันเดียพรตอนนี้ถ้าไม่รับราชการเป็นไงขณะเนี้ยมัน
ก็ไม่มีอะไรที่
ไม่ไม่รู้จะไปหาที่ไหนด้วย
ใช่ค่ะเพราะว่าในยุคปัจจุบันยิ่งในช่วงนี้ด้วยโควิดหายากค่ะ
เอาละไม่หาทรัพย์ไว้ในวัยหนุ่มสาวนะพอถึงวัยแก่เฒ่าพวกเขาย่อมนั่งซบเซา เหมือนอะไรท่านเปรียบเทียบไปชัดเหมือนนกกระเรียนแก่ๆนกกระเรียนแก่ๆด้วยนะไม่ใช่นกกระเรียนหนุ่มสาวนกกระเรียนแก่ๆจับอยู่ที่ริมสระหาปลาแล้วก็ไร้ปลาที่จะจับเพราะว่าปลามาก็จับไม่ไหวเพราะมันแก่แล้วไงสมมติว่าคนอายุหกสิบเจ็ดสิบไปแล้วเนี่ยอาจจะไปทำเป็นรปภ หรือไปขับแท็กซี่หรือขับแล้วก็ลำบากไงใช่ไหม หรือบางคนเคยเป็นจับกังเคยทำได้เป็นนักร้องนักดนตรีนักฟุตบอลนักกีฬาเนี่ยหกเจ็ดสิบเนี่ยมันจะไปเล่นอะไรล่ะนะนอกจากสอนอ่าเป็นโปรกอล์ฟคอยสอนกอล์ฟสอนมวยอะไรพอได้แต่มันก็พอแก่เฒ่าในระดับหนึ่งแล้ว มันไปไม่ไหวเพราะนี่หลักการสากลเนี่ยวัยหนุ่มสาวก็ต้องทำตัวให้ดีพระพุทธเจ้าสอนนะให้ทำตัวให้ดีหาทรัพย์เข้าไว้ วัยแก่เฒ่าจะได้ไม่ต้องนั่งซบเซาเหมือนนกกระเรียนแก่ๆอยู่ริมสระ ไร้ปลาที่จะกินก็เหมือนบางคนเนี่ยพออายุเยอะแล้ววัยเจ็ดสิบแปดสิบบ้านก็ไม่มี บ้านก็ต้องเช่าข้าวก็ต้องซื้อสมัยหนุ่มๆเคยมีเงินเยอะแยะนะพูดถึงเงินเยอะแยะนี่นึกถึงอะไรเลยไหมกัญญาพร พูดถึงพวกศิลปินทั้งหลายหรือดาราหรือว่านักร้องหรือว่านักกีฬา พวกนี้ที่พอมีเงินเยอะๆแล้วไม่เก็บ พอวัยหรือโลกมันเปลี่ยน ความนิยมยกย่องก็เริ่มเปลี่ยนไปเริ่มซบเซา เริ่มกินของเก่าพอของเก่าหมดทีนี้จะไปร้องเพลงหรือไปเล่นฟุตบอลมันก็ไม่ได้แล้วไปร้องเพลงเสียงก็ไม่เหมือนเดิมแล้วจะไปเล่นฟุตบอลวิ่งก็ไม่ไหวแล้วเนี่ย พอวัยมันเสื่อมแล้วสิ่งที่เราเคยทำมาหากินได้มันก็ไปไม่รอดไปไม่ไหว แล้วบางคนก็ใช้จนหมดเนื้อหมดตัวเป็นหนี้เป็นสินพอเป็นหนี้เป็นสินแล้วเนี่ยจะกลับไปหาเงินแบบเก่าอ่ะมันไม่ได้แล้วใช่ไหมกับเยียบอย
ใช่ค่ะ
ได้ไหมล่ะ
ไม่ได้ค่ะ
มันไม่ได้เออเหมือนอาจารย์เนี่ยเกษียณมาแล้วโอ้โหเนี่ยถ้ากูอยู่ไว้หนุ่มกูขยันกูเก็บเงินไว้ก็ดีสิมันสายไปเสียแล้ว ส่วนมากเวลาเราจะรู้สึกตัวมันไง สายไปเสียแล้ว
ค่ะ
เนี่ยอย่ารอให้คำนี้มาใช้เลยตอนนี้มีโอกาสรีบทำรีบศึกษาหาความรู้อะไรที่เก็บได้ก็เก็บไว้ใช้เท่าที่จำเป็นนะก็เก็บเอาไว้เราต้องป่วยเราต้องเจ็บ เราต้องมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นบ้างบางทีต้องไปหาหมออะไรเนี่ยเรามีเงินนิดๆหน่อยๆก็พออาศัยได้ถ้าไม่มีเลยไปยืมใครเขาก็ลำบากใช่ไหมอีกวรรคหนึ่งพระพุทธองค์ทรงตรัสว่าคนทุศีลแปลว่าอะไรทุศีลแปลว่าไม่มีศีลผิดศีลอยู่เรื่อย ก็เหมือนกับต้นไม้ที่เถาวัลย์ขึ้นจนรก รกไปหมดเขาทำตัวให้วอดวายเอง มิจำต้องรอให้ศัตรูมาคอยกระทำให้ที่พระพุทธองค์ทรงเปรียบเทียบว่าคนทุศีลเนี่ย คนที่มีอยู่ในศีลในธรรมก็เหมือนต้นไม้ที่เถาวัลย์ขึ้นจนรกรุงรังไปหมด ใครทำนะกันเรียบร้อยเขาทำตัวเขาเอง
ตัว ตัวเองค่ะ
เนี่ยพระพุทธเจ้าบอกเขาทำตัวให้วอดวายเอง มิจำต้องรอให้ศัตรูมาคอยกระทำให้ เนี่ยท่านเปรียบเทียบเหมือนต้นไม้ที่เถาวัลย์มันขึ้นเนี่ย แต่พูดตรงๆว่าต้นไม้มันขยับไม่ได้ไงเถาวัลย์ก็ขึ้นไปเรื่อยเถาวัลย์มีอะไรที่เกาะมันก็เกาะใช่ไหม ก็เหมือนคนโด่งดังอ่ะคนเกาะเยอะไหมล่ะ
เยอะค่ะ
มีอำนาจวาสนาคนก็เกาะพอหมดอำนาจวาสนาไปไงก็ไม่เกาะเหมือนกันนั่นแหละคนทุศีลเหมือนกับต้นไม้ที่เถาวัลย์ขึ้นจน คนทุศีลคือใครทำให้อ่ะกัญญาพรทุศีลเนี่ยผิดศีลเนี่ยใครทำ
ทำเองค่ะ
ทำเองแล้วนี่แหละทุศีลนี่แหละที่พระพุทธเจ้าบอกว่าไปนรกนะฮะไปนรก เพราะฉะนั้นคนทุศีลเนี่ยจะข้อไหนก็ได้ข้อหนึ่งข้อสองข้อสามข้อสี่ข้อห้า นะไปนรกไปเปรตอสุรกายไปเป็นสัตว์เดรัจฉานพอเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานเนี่ยกัญญาพร พอรู้สึกตอนนั้นแล้วจะเป็นหมาแมวหรือไก่อะไรก็ได้ เราจะรู้สึกว่าแหมเกิดเป็นมนุษย์นี่มันสุดยอดอยู่แล้วดันมาเกิดเป็นไก่ให้เขากินอะไรเขามันไก่ ตีนไก่
ค่ะ
ใช่ไหมหรือเกิดเป็นหมูว่าไปทำขาหมูทำหมูขาจี
คากิ
นะหรือไปทำเล้งนะชื่ออย่างดีนะมังกรแต่คือกระดูกหมูนั่นแหละ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยการผิดศีลผิดอะไรพวกนี้จริงๆแล้วมันรุนแรงแต่คนเนี่ยไม่ค่อยเข้าใจเฮ้ยเอาไว้ก่อนเนี่ยวันนี้มีโอกาสแล้วเอาไว้ก่อน บางคนเนี่ยมีเงินอยู่แล้วนะจะไปผิดศีลคืออะไรไหมก็โกงกินคอร์รัปชันนี่ก็ผิดศีลอยู่แล้วใช่ไหม พอไปผิดเข้ามาเนี่ยมันก็เป็นเงินบาปไง บาปมาถูกลูกถูกผัวถูกเมียถูกลูกหลานเข้าไปอีกเพราะฉะนั้นเนี่ยทุศีลเนี่ย ไปหมดเลยนะ ข้อไหนก็ได้ข้อหนึ่งสองสามสี่ห้าพระพุทธองค์ทรงก็เปรียบไว้ว่าเหมือนกับต้นไม้ที่เถาวัลย์ขึ้นจนรกอ่ะ เขาทำตัวเขาเอง ในโลกนี้อาจารย์ว่าส่วนใหญ่ทำตัวเองนะไม่มีใครทำให้ เอาสมมุติว่ามีคนมาบอกกันเนี่ยพรให้ให้มาสายๆหน่อยก็ได้เออไม่ต้องไปทำงานร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกกักไว้สักหน่อยก็ได้ไงใช่ไหมถ้าเราไม่ทำตามเราก็เป็นตัวของเราเองไงใช่ไหมแต่ถ้าเราทำตามเราไปเชื่อเขาเนี่ยก็เราก็ไปแล้วเพราะฉะนั้นในโลกนี้ส่วนใหญ่ด้วยความอ่อนแอทางจิตวิญญาณเราก็
ค่ะ
follow ตามเขาไปเรื่อยไม่ได้รู้เหนือรู้ใต้ แม้แต่ตะวันตกกับตะวันออกเลยมันก็ไม่เหมือนกัน ใช่ไหมตะวันตกเขาก็หยาบๆไปอีกแบบตะวันออกเรามีศีลมีธรรมมีอะไรต่างๆเหล่านี้สวยงามมีวัดวารามมีศาสนามีอะไรต่างๆเหล่านี้ดีงามอยู่แล้วในตัวเรา เพราะเราต้องเชื่อตัวเราเองเราอย่าไปเชื่อ ใครเขาเชื่อได้นะแต่ถ้าเขาเป็นนักปราชญ์เป็นสัตบุรุษเป็นคนดีเป็นผู้ที่มีความน่าเชื่อถือไว้วางใจได้ นะเราก็เชื่อแต่ถ้าเกิดว่าไว้วางใจไม่ได้เราไปหลับหูหลับตาเชื่อก็ไม่ไหวอีกสักวรรคหนึ่งนะกันปิยปร
ค่ะ
พระพุทธองค์ทรงตรัสว่าผู้ที่มองโลกมองเห็นโลกว่าไม่จีรังและหาสาระอะไรไม่ได้ เช่นเดียวกับคนมองฟองน้ำและพยับแดด คนเช่นนี้พญามารย่อมตามหาไม่พบ ผู้เจ้าเปรียบเทียบไว้ว่าคนมองเห็นโลกว่าไม่จีรังหาสาระอะไรไม่ได้ กันธิยาพรเข้าใจไหมจีรังไหมโลกเรา
ไม่จีรังค่ะ
เมื่อก่อนยังเป็นเด็กหญิงกันธิยาพรใช่ไหม
ค่ะ
ต่อมาก็เป็นนางสาวต่อมาก็เป็นร้อยตีร้อยไอ้เนี่ยแม่มันก็เปลี่ยนไปเรื่อย
นางสาว ค่ะ
เดี๋ยวพออายุหกสิบกันธิยาพรก็เป็นคุณยายคุณย่าแล้วก็ไป นั่งตำหมาก <laughs> ตำบ้านหมากหกสิบเจ็ดแต่เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วอ่ะเพราะเนี่ยมันไม่จีรังและหาสาระอะไรไม่ได้
ค่ะ
ตรงนี้หลายคนบอกว่าทำไมไม่มีสาระก็ชีวิตจริงๆตัวชีวิตมันไม่มีสาระไงแต่เราเอาไอ้ที่ไม่มีสาระนี่ให้เป็นสาระได้ไหม
ได้ค่ะ
เอาก็ชีวิตมันไม่มีสาระพอเผาแล้วเหลืออะไร
เหลือแต่กระดูกค่ะ
เหลือกระดูกกระดูกนี่ก็คือธาตุดินไอ้น้ำลมไฟไปหมดแล้ว
ค่ะ
แล้วกระดูกเนี่ยพอกันยาพรเก็บไว้นานๆมันกลายเป็นผง และสุดท้ายพอเราไม่ได้สนใจไอ้กระดูกเนี่ยมันก็คือผงมันจะกลับลงไปสู่อะไรธาตุดิน
ค่ะ
นี่แหละที่พระพุทธองค์ทรงตรัสว่ามันไม่จีรังและไม่มีสาระแต่เราเอาสิ่งที่ไม่มีสาระที่วันหนึ่งเนี่ยร่างกายเราต้องตายแน่เนี่ยเอาให้มีสาระได้ไหม
ได้ค่ะ
ก็เหมือนพระพุทธเจ้าเกิดมาใช้เวลาแปดสิบปีเท่านั้นเอง เกิดมาแต่งงานมีลูกออกบวช บวชเสร็จแล้วหกปีก็ได้เป็นพระพุทธเจ้าหลังจากนั้นก็สั่งสอนเวไนยสัตว์สี่สิบห้าปี สามสิบห้าบวกสี่สิบห้าเป็นแปดสิบเอาสิ่งที่ไม่มีสาระให้เป็นสาระให้ได้เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องเอาสิ่งที่ไม่เป็นสาระเนี่ยร่างกายเราเนี่ยให้มันมีสาระก่อนที่เราจะจากโลกนี้ไป แล้วพระพุทธองค์ก็เปรียบเทียบเช่นเดียวกับคนที่มองฟองน้ำ และพยับแดด คนเช่นนี้พญามารหาไม่พบ ตามก็ไม่พบเพราะอะไรเพราะเราเข้าใจชีวิตกัญญาพรเข้าใจคำว่าฟองน้ำใช่ไหม
เข้าใจค่ะ
ฟองน้ำก็คือน้ำที่เวลาฝนมันตกหรือตกในน้ำที่มันฟองฟอดขึ้นมานะมันไม่มีจริงใช่ไหมพอเราไปแตะมันนิดเดียวไปไง
ค่ะ มันก็แตกค่ะหาย
แตะโป๊ะทีนี้งานหนึ่งที่ผู้เจ้าเปรียบเทียบพยับแดดรู้จักไหมพยับแดด
ค่ะ
พยับแดดเนี่ยเวลากัญญาพรขับรถไปไกลๆถนนร้อนๆเนี่ยเห็นน้ำบนถนนไหม
เคยเห็นค่ะแล้วก็สะท้อน
เขาเรียก เขาเรียกพยับแดด
ค่ะ
เวลาแดดมันร้อนๆมันจะสะท้อนทำให้เรามองเห็นเป็นน้ำบนท้องถนน
ค่ะ
เสร็จแล้วพอเราขับไปใกล้ๆมีไหม
ไม่มีค่ะ
นั่นแหละพระพุทธองค์ทรงเปรียบเทียบว่าใครมองเห็นโลกว่าไม่มีจีรังยั่งยืนเหมือนกับพยับแดดและฟองน้ำเนี่ยพวกนี้เข้าใจชีวิต แล้วคนเช่นนี้พระพุทธองค์ทรงตรัสว่าพญามารตามหาไม่พบพญามารนี่ก็คือพวกกิเลสตัณหานั่นแหละมันตามหาเราไม่พบ แต่ถ้าเรายังมองว่าเอ้ยมันจีรังมันอย่างงู้นอย่างนี้เนี่ยเราเข้าใจผิดพระพุทธเจ้าเปรียบเทียบให้ขนาดนี้แล้ว มองฟองน้ำมันก็ไม่มีตัวตนจริงพยับแดดมันก็ไม่มีตัวตนไม่ใช่น้ำเราขับรถไปไกลๆเอ๊ะน้ำมันหายไปไหนมันไม่มีไง เหมือนร่างกายเราเนี่ยคุยกันจ๋อแจ๋จ๋อแจ๋อีกร้อยปีข้างหน้าทั้งกันเดียพอจะอะไรก็ไม่รู้มันหายไปไหนแล้วไงใช่ไหม
ค่ะ
พอเข้ามาเอ๊ะได้ยินแต่เสียงอาจารย์เอ๊ะมันหายไปไหนแล้วอ่ะมันไปแล้วไงมันจะอยู่ได้ยังไงเราเพราะฉะนั้นมันก็ไปที่ชอบที่ชอบเพราะว่าชีวิตมันก็ไม่จีรังยั่งยืนใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราเมื่อเข้าใจตรงนี้แล้วเนี่ยอาจารย์ก็ขอฝากว่าเรื่องราวดีๆพวกนี้ก็น้อมนำเอามาเล่าสู่กันฟังพระพุทธองค์ทรงตรัสไว้แล้วเราก็เอามาวิเคราะห์หรือว่าพิจารณาทำกันวันละนิดวันละหน่อยใครที่สามารถรับไปได้นำไปใช้ก็จะเป็นประโยชน์เป็นบุญเป็นกุศลของเขานะอันนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้วันนี้
ค่ะ ต้องขอขอบคุณท่านพลตรีหลักแก้วอมโรสถมากๆเลยนะคะ ที่มาร่วมพูดคุยให้ความรู้เกี่ยวกับคำอุปมาอุปไมยคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าดีๆที่เราได้รับฟังกันในวันนี้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะอาจารย์คะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ